Let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC น้องใหม่เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะมาอยู่กับใหม่อีกแล้วนะคะ ในช่องน้องใหม่เก๋งสวยคัดเกรดนะคะ วันนี้ใหม่มีรถดีๆ สวยๆ ราคาดี ผ่อนสบายนะคะ ฟรีดาวน์มาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เข้าใหม่มาแล้วนะคะ รถปีใหม่ล่าสุดเลย เป็นเจ้าตัว TOYOTA Yaris ATIV 1.2 Sport คันนี้นะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะ ได้เป็นปี 2022 ที่สำคัญเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 12,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะ สวยๆ แบบนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 10,000 บาทเท่านั้น หากพี่ๆ คนไหนสนใจมาลองขับกันก่อนได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ บริษัทเรานะคะ เปิด 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลย มาลองขับกันได้นะคะ รับรองถูกใจแน่นอน เพชรยนต์ มีแต่รถดีนะคะ รถคัดเกรด A จริงๆ รถคุณภาพนะคะของเรานะ สวยๆ แบบนี้พี่ๆ สนใจนะคะ ติดต่อใหม่มาเลย 090-265-9010 เลยนะคะ ก่อนไปดูไปชมคลิปนะคะ ใหม่ฝากพี่ๆ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยนะคะ เพื่อมีรถเข้าใหม่มาใหม่จะได้เอามาให้พี่ดูได้ดูได้ชมกันอีกนะคะมาค่ะ เดี๋ยวใหม่พามาดูด้านหน้าเลยนะคะ เป็นโฉมใหม่เลยปี 22 นะคะ ด้านหน้าไฟโคมไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ LED เลยนะคะ สวยๆมากเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ รถเรารับประกันโครงสร้างนะคะ รถคัดคุณภาพเกรด A นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำต่อตัวรถชนหนักหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าตรวจเจอเรารับยินดีรับซื้อคืนเต็มราคาที่ซื้อไปเลยนะคะ สวยๆแบบนี้คุณภาพดีนะคะ สีไม่มีกับสีนะคะ สีเดิมแท้โรงงานเลย ด้านกระจังหน้าเป็นโฉมใหม่แบบนี้เลยนะคะ สีดำมีสัญลักษณ์โตโยต้าแบนอยู่ข้างหน้านะคะป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครแล้วเรียบร้อย ขอป้ายทะเบียนเพชรยนต์อย่างที่บอกรับประกันโครงสร้างเลยนะคะ ดีไซน์มาสวยหรูดูแพงมากคันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ยางยังใหม่อยู่เลย รถคันนี้นะคะได้เป็นแม็กเดิมแท้โรงงานเลยนะคะคันนี้นะ สวยๆแบบนี้น็อตสี่รูแม็กเดิมแท้โรงงาน สวยมากเลยเดี๋ยวใหม่ดูให้แม็กคันนี้เป็นขอบ 16 นะคะ พี่ยางยังใหม่อยู่เลยนะ สวยๆแบบนี้ยางดีด้วยเป็นยางดันลอปนะคะ ดอกยางนะคะ ร่องยางยังลึกอยู่เลยนะคะ ยางแทบไม่ได้ใช้งานกันเลย รถคันนี้อย่าลืมนะคะว่าวิ่งแค่ 12,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ โช้คนะคะ เดิมแท้โรงงานเลยนะคะ รถคันนี้ไม่ช้ำเลยนะคะ ดูนะคะตัวนี้มีไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มด้านข้างด้วย โลโก้โตโยต้า 60 ปีอยู่ตรงนี้นะคะ สวยๆ แบบนี้เลยพี่ๆขาดีไซน์มาโอเคใช้ได้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะเส้นสาย สวยมากเลยมี2เส้นพี่ๆดูนะคะ เส้นตรงนี้ไม่มีรักยิ้มเลยดูนะคะไล่ไปด้านล่างก็มีเส้นอีกนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกนะคะเป็นสีขาวนะคะ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยสวยงามมากนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานเป็นของโตโยต้าเลยนะคะ ตัวนี้นะด้ามจับเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในสวยหรูหรามากเลยค่ะพี่ๆใหม่ให้ดูเลยกระจกปรับไฟฟ้าเลยนะคะ4บานนะดูเลยนะคะ ปรับกระจกข้างสวยๆแบบนี้ คุมโทนด้วยสีดำเลยนะคะ ตัดด้วยสีน้ำตาลเป็นบางส่วนนะคะ ตรงคอนโซลหน้าเป็นหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ได้มาเป็นเบาะผ้านะคะ ข้อดีของเบาะผ้านั่นก็คือไม่ร้อนนะพี่ๆขาเรามาดูฟังก์ชันข้างในกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรมาให้บ้างนะคะสักครู่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวใหม่พามาดูด้านในกันเลย ด้านนี้นะคะเป็นตัวท็อปนะ เป็นตุ่ม push start ให้พี่ๆแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะ เสียงเงียบมากเลยนะคะคันนี้นะ สวยๆเลย เลขไมล์10,000ดูเลย 12,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีกับกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่ๆค่ะ สวยๆแบบนี้นะ หากพี่ๆสนใจรถคันนี้นะคะ ฟังก์ชันครบเครื่องมาก เกียร์ออโต้นะคะพี่สวยๆเลยนะคะ ปรับแอร์นะคะ ดู เลยเป็นระบบนี้เลยนะคะ ได้จอ Android มาให้แล้วมาเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะ ทัชสกรีนได้ด้วยนะคะ เลือกเลยนี่นะคะ สะดวกต่อการใช้งานนะคะ สวยๆ มีด้ามปุ่มกดให้ด้วยนะคะ ของเรานะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยค่ะพี่ๆค่ะเครดิตดีฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ พี่ๆต่างจังหวัดออกได้เลย มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้พี่ๆได้ถึงหน้าบ้านกันไปเลยนะคะ ต่างจังหวัดออกได้มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นและที่สำคัญนะคะ มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ด้วยนะคะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ รถคันนี้นะคะ ไม่ช้ำเลยพี่ๆดูนะคะ ตัวนี้นะเบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำมีลวดลายสวยงามนะคะ สวยๆแบบนี้เดี๋ยวใหม่พาไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังห้องเก็บสัมภาระนะ กับ ด้านหน้าห้องเครื่องกันดีกว่า ว่าเครื่องเราใหม่จริงไหม สักครู่นะคะ ดูเลยประตูหลังไม่มีช้ำเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ สีเดิมเลยให้ดูบนหลังคาด้วย รับรองไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอน โครงสร้างเดิมไฟด้านหลังเป็น LED มาให้ด้วยสวยๆแบบนี้นะคะ แต่อันนี้รอยใหม่เปิดฝากระโปรงหลังมาให้แล้ว มันก็เลยดูเงงๆหน่อย ข้างหลังมีโลโก้ Yaris ATIV แบบนี้เป็น คันนี้สร้างมาได้เป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆนะคะ สวยๆเดี๋ยวใหม่ขออนุญาตเปิดไปเลยด้านหลังนะ นี่เลยภายในห้อง เก็บสัมภาระกว้างมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ เข้าไปถึงด้านในเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันแบบนี้โอเค อันนี้กว้างพอๆกับ5ประตูเลยนะคะ ดูสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามียางอะไหล่ให้นะคะ อุปกรณ์แม่แรงนะคะ สวยๆแบบนี้ดูโรให้ดู เม็ดอาร์คนะคะ คมชัดเดิมโรงงานเลยนะคะ สวยๆแบบนี้น็อต ไม่มีการไขไม่มีการขยับใดๆเลย ดูเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะ หากพี่ๆสนใจรีบติดต่อใหม่มาเลยนะคะ ดูตัวน็อตนะคะ เม็ดอาร์คคมทุกจุดเลยนะคะ มาลองขับกันก่อนได้นะคะของเรานะ หากพี่ๆคนไหนสนใจ เรามีบริการฉุกเฉินแถมให้ไปเลยมาออกรถกับใหม่ ใหม่มีบริการฉุกเฉินแถมให้ตลอด 24 ชั่วโมง ติดต่อได้มาตลอดเลย นาน 1 ปีเลยค่ะพี่ๆขามา เดี๋ยวพามาดูกันดีกว่า รถดีจริงๆนะคะ รถเขาสวยจริงๆคันนี้นะคะ เดี๋ยวใหม่ขออนุญาตเปิดหน้าห้องเครื่องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันเลยนะคะ สักครู่นะคะ มาค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1,200 ซีซีเลยนะคะ ตัวนี้เครื่องยังใหม่อยู่เลย อย่างที่บอกรถปี 22 วิ่ง 12,000 แค่นั้นเอง รอยมาร์กเดิมโรงงานยังอยู่ทุกจุดแต้มเดิมน็อตโครงสร้างเม็ดอาร์คคมชัดทุกจุดนะคะน็อตดูเลยให้พี่ๆได้ดูกันแบบนี้เลย สวยๆรูเดิมนะคะ เม็ดอาร์คคมๆแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะผ่อน 10,000 บาทเท่านั้นคันนี้นะคะ ถ้าพี่ๆมีงบดาวก็จะผ่อนถูกไปกว่านี้อีกนะคะ แต่คันนี้พี่ๆคนไหนไม่สะดวกดาวเราให้ออกฟรีดาวได้เลย พี่ๆมาออกรถไม่ใช้เงินเลย แผ่นกันความร้อนนะคะ ยังใช้งานได้ปกติยังอยู่ในสภาพเดิมคานหน้ากันชนหน้ายังอยู่ครบทุกจุดเลยพี่ๆขาไม่มีชำรุดใดๆเลย แบตเตอรี่นะคะ รับประกันคุณภาพนะคะ ยังใหม่อยู่เลย เครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้านะคะ เรามีวารันตีให้ 30 วันหลังการขาย เป็นอะไรขี่กลับเข้ามาได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ มาเลย เดี๋ยวใหม่สรุปให้ฟังนะคะ รถคันนี้นะ สวยๆ แบบนี้เป็น TOYOTA Yaris ATIV 1.2 Sport ราคา 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 10,000 บาทนะคะ เป็นปี 2022 เลขไมล์อยู่ที่ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะ ใช้น้อยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลย หากพี่ๆสนใจ เข้ามาลองขับกันก่อนได้นะคะ เสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมหานครนะคะ ก่อนถึงแยกมีนบุรีนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองเลยนะคะ มาได้9โมงเช้าถึง6โมงเย็นเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกจังหวัดเลยนะคะ ถ้าไม่สะดวกมา เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้พี่ๆได้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ที่สำคัญมีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ด้วยนะคะ มาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวใหม่มีรถเข้าใหม่มาใหม่จะเอามาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ